อู้นี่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 ได้อีกแล้วครับนี่ หาดอกครับนี่หาดอกมันหมานไปเลยครับ หน่อไม้ฝรั่งทั้งนั้นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ มีแต่หน่อไม้ฝรั่งนะครับนี่ครับ เห็นบ่เป็นโอ้เกิดหลายขนาดครับนี่กอนี่ดูดิครับ นี่สี่หานอเห่าหกนอเจ็ดนอเลยครับนี่ครับกำลังงอกขึ้นมาเห็นบ่ครับนี่ครับ ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปอ่าเก็บหน่อไม้ฝรั่งไปผัดเที่ยงนะครับ ผัดกินเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็พักเบรกเที่ยงพอดีเดี๋ยวไปหาหน่อไม้ฝรั่งด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ไหมเราจะไปผัดใส่หมูนะครับ ผัดน้ำมันหอยใส่หมูนะครับ กินเที่ยงเลยนะครับ ว่าจะได้ไหมหรือเปล่านะครับ <laughs> ว่าจะได้หรือเปล่านะครับอ่าก็โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ ผมไปเลยครับผม นะครับ วิธีการหานะครับ วิธีการหาหน่อไม้ฝรั่ง มันจะออกตามป่าเลยครับ บ่ได้ออกแบบมองเป็นแปลนนะครับ ที่อยู่ตามป่าเลยครับ บางคน ไม่เดินเข้ามาหาก็จะไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันไม่มีครับ มันเกิดตามป่าจังสินะครับ เกิดตามธรรมชาตินะครับนี่คือจังสีก็อยู่ในภูมิใหม่นะครับนี่ครับ เนี่ยมาเบิ่งครับว่าสิมีบ่นะครับก่อนนี่โอ้กำลังเกิดมาเป็นต้นก็มีครับนี่ครับต้นหน่อไม้ฝรั่งเห็นบ่ครับ นี่ครับกำลังเกิดขึ้นมาเป็นหน่อครับอู้ บ่คักครับเดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นเป็นต้นพันธุ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ นี่ครับกอนี่ครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับโอ้เกิดหลายขนาดครับนี่กอนี่ดูดิครับ นี่สี่หานอเห่าหกนอเจ็ดนอเลยครับนี่ครับกำลังงอกขึ้นมาเห็นบ่ครับนี่ครับกำลังขึ้นมาครับกำลังผุดขึ้นมานี่ครับ นี่หน่อไม้ฝรั่งทั้งนั้นนะครับนี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ครับ มีแต่หน่อไม้ฝรั่งนะครับนี่ครับ เห็นบ่เป็นต้นจกดกจิกเดียกขึ้นนะครับ พี่โอ้หมานดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับเดี๋ยวข้าเจ้าสิมา หนึ่งครับ เก็บสองครับกำลังขึ้นมากกระไรครับเบิ้งนี่ครับเป็นหัวจกดกจิกเดียกขึ้นนะครับนี่ครับ เห็นบ่นี่ เก็บให้เรียบครับ เอาอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเอาอย่างเดียวครับ อุ้ยหมันนะครับวันนี้ ช่วงพักเที่ยงพอดีนะครับ จอดรถเก็บน้ำขัง ปลาเนี่ยนะครับ นี่ อู้ มีแต่นอบวบ อือหือเบิ่งครับ ได้กำหนึ่งนะครับ นี่ครับ อิสราเอลมันบ่บ่อึดของกินของอยากเลือกสิแหละครับ ฤดูกาลของหน่อไม้ฝรั่งนะครับ นี่ครับ เอ๊ะ หักหักอู้นอนนี่คือใหญ่แต่ว่า อยู่ลึกบ่นี่ อู้ นี่ครับโจกเอาครับ เดี๋ยว นี่ครับ หน่อนี้ลึกลึกครับ ต้องจกเอาครับ <laughs> อะไรคือจก นี่ครับเดี๋ยวเอาครับนี่ครับหน่อบักอ้วนๆเลยครับ โอ้ นี่ครับ อันนี้ เดี๋ยวเอาเลยครับนี่ครับ ครับสองหนอสามหนอครับอยู่นี่ครับ โอ้พอแล้วครับมองนี่ครับไปไปมองอื่นครับได้หลายเติบแล้วครับ กำหนึ่งนะครับ อือพลอยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับขึ้นมองโล่งๆเลยครับนี่ครับกำลังขึ้นมาเลยครับดอกนี่ครับ เด็ดครับไม่รอช้าครับนี่อีกหนึ่งดอกครับ เด็ดหนึ่ง นี่ครับนี่หนึ่งดอกครับนี่ครับสามแล้วครับกอนี่ครับ <laughs> พี่น้องอาจจะแนมบ่เห็นนะครับเบิ่งในกล่องเนาะมันอาจจะเห็นแต่ต้นหญ้านะครับนี่ครับนี่ดอกหนึ่งครับ ปึ๊บอีกแล้วสีแล้วครับ กอเดียวนี่สีแล้วครับ เกิดง่ายหน่อไม้ฝรั่งอยู่นี่หากินง่ายครับ นี่ยางมาเบิ่งฟังนี่อีกครับ หวยเก่าเพิ่นก็มีนะครับ อู้นี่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 ได้อีกแล้วครับนี่ หาดอกครับนี่หาดอกมันหมานไปเลยครับ เบิดแล้วบ่วะ โอ้โหนี่นี่ทั้งลุมนี่ก็มีครับโอ้ยกำลังพุดขึ้นมาครับนี่ เด็ดอย่างเดียวนะครับไม่สนใจครับเด็ดอย่างเดียว โอ้เยอะอีดีครับนี่ หกเจ็ดดอกแล้วโอ้ คุ้มแล้วครับมามื้อนี้ครับมาก่อนเขาอยู่ครับ นี่ ผมเก็บถิ่มไว้นะครับเป็นเป็นสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าเกิดตามธรรมชาตินะครับหน่อไม้ฝรั่ง ออกหน่อม่วงๆเนี่ยครับม่วงๆหวานๆดอกเวลาเอาไปเห็ดกินนะครับไปผัดไปลวกกินได้หมดครับ ลวกจิ้มแจ่วนะครับ มีบ่ละมองนี่ หน่อใหญ่ขนาดนี้อันนี้ โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ยหมานอีหลีหมานอีหลี อย่าไปซีเล้งครับ อย่าไปซีเล้งครับ หาน้ำ ปลานี่แหละหมานกูมูนะครับเขาปลาเขาดงนะ ก็ต้องไปซีเล้งนะครับ โอเคครับพี่น้องก็ เก็บได้มาประมาณกำหนึ่งครับบ่หลายครับพอได้พัดกินเที่ยงนะครับ หาอยู่หากินแบบ บ้านเฮาล่ะครับหาเก็บผักเก็บหญ้าเก็บหน่อไม้แต่ว่าบ้านเฮามันบ่มีแบบเกิดเองทำตามธรรมชาตินะครับแบบนี้บ้านเราไม่มีนะครับที่นี่อิสราเอลมีนะครับมันเกิดเองนะครับไม่ต้องปลูกนะครับบ้านเราต้องปลูกกินเองนะครับหรือว่าต้องซื้อแต่ที่นี่ เกิดตามข้างทางนะครับตามป่าตามนี่มันจะมีกอเดิมมันเชื้อเดิมมันอยู่นะครับเราก็ไปเก็บมาได้นะครับไม่ไม่ถือว่า ผิดกฎหมายอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ฝรั่งเนาะมันมันเกิดเองตามธรรมชาติเนาะถ้าเราไปล่าสัตว์ อ่าพวก ของต้องห้ามมันผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าพวกผักพวกหญ้าพวกนี้มันเก็บได้นะครับไม่เป็นไรครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมก็พอได้ผัดนะครับเดี๋ยวว่าจะผัดใส่หมูนะครับตอนเที่ยงกินเที่ยงเลยนะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ